สท.จุฑารัตน์ จีนเพ็ชร หรือสท.หนู สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ จัดงานวันคล้ายวันเกิดครบ 5 รอบ 60 ปีให้กับสามีและบุตรธิดาค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมา ที่บ้านเลขที่ 88/275 ซอยภานุวงศ์ 14 ถนนสุขุมวิท 117 ตำบลบางเมืองใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ สท.จุฑารัตน์ จีนเพ็ชร หรือสท.หนู สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ ได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดครบ 5 รอบ 60 ปีให้กับสามี ผู้ช่วยแดง นายสุวรรณ สุนทรพงศ์ อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลบางปูใหม่ และบุตรธิดา ซึ่งเป็นพี่น้องฝาแฝด คือเด็กหญิงธรรมพร สุนทรพงศ์ หรือน้องใบบัว และเด็กชายธรรมจักร สุนทรพงศ์ หรือน้องใบบอน อายุครบ 13 ปี ซึ่งทั้ง 3 คนนะคะ เกิดวันและเดือนเดียวกันคือวันที่ 18 พฤษภาคมค่ะ โดยบรรยากาศภายในงานนะคะ มีการกราบไหว้ผูกผ้าสามสี ศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน 9 รูป จากวัดเจริญวราราม นำโดยพระอาจารย์อัมพร เจริญชัยมงคลคาถา ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร พร้อมถวายภัตตาหารเพล จตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พระอาจารย์อัมพรประพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ โดยมีสจ.สมควรชูไสว ประธานสภาอบจ.สมุทรปราการ รองสนอง คุณวารุณีบุญเผือก อดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลสำโรงเหนือ สท.รุ่งโรจน์สุพรรณปราการ ประธานสภาเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ สท.ธงชาติผาสุพรรณ รองประธานสภาเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงเหนือ กลุ่มสมุทรปราการก้าวหน้าเพื่อพัฒนาสำโรงเหนือ นางสายสุนีสมใจ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วน นางนิพาสืบสำราญ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วน ตลอดจนประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชน และพี่น้องประชาชนชาวชุมชนตำบลบางเมืองใหม่และตำบลสำโรงเหนือ เดินทางมาร่วมพิธีทำบุญและร่วมมอบกระเช้าอวยพร เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 60 ปีผู้ช่วยแดงกันอย่างคึกคัก โดยมีครอบครัวสุนทรพงษ์และครอบครัวจีนเพชร นำโดยสท.จุฑารัตน์หรือสท.หนูจีนเพชร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลสำโรงเหนือร่วมให้การต้อนรับค่ะ
รู้สึกดีใจนะครับ รู้สึกดีใจที่ คนที่ผมนับถือ ถ้าจะเอ่ยนามมันเยอะนะครับนะผมไม่ได้เอ่ยนามคือแต่ว่าท่านสมควรชูไหวในประธานสภาปัจจุบัน นะครับ เป็นคนที่ผมนับถือมาก แต่ก็นับถือทุกคนนะครับทั้งที่ประธานชุมชนคณะกรรมการทุกคนนะครับพี่ป้าน้าอาทุกคนที่มาร่วมงานผม วันนี้มันเป็นวันเกิดนะเป็นวันครบ5 รอบก็คือ60 ปีของผมแล้วก็มันพิเศษก็คือตรง มันตรงกับ ลูกสาวลูกชายผมที่เป็นฝาแฝดนะครับเป็นฝาแฝดหญิงชายเกิดที่18วันเดียวกันมาตรงกันเดือนเดียวกันนะครับ ก็ต้อง ขาดไม่ได้ก็ต้องขอบคุณสท.จุฑารัตน์ จีนเพ็ชรหรือสท.หนูนะครับเขาเป็นคนจัดงานให้ครับ ทุกอย่างก็เป็นคนดำเนินการเป็นคนจัดงานนะครับแล้วก็พี่น้อง เขาทุกคนนะครับพี่น้องทางภรรยาผมได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะเหนื่อย ทุกคนเหนื่อยฮะทำงานกันแล้วจัดงานกระทันหันนะ 4-5 วันเองครับจัดงานเสร็จแล้วก็ช่วงบ่ายนะช่วงบ่าย3 โมงก็จะมีไฮไลท์นิดก็จะมีการแจกข้าวสาร417 17ถุงนะครับถุงละ5 โล ก็ได้รับความร่วมมือจาก ร้านทองแก้วมณี2ปากน้ำนะครับร่วมมาทำบุญแจกข้าวสารในครั้งนี้ด้วยก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับร้านทองแก้วมณีด้วยนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็กราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ